ยังไงครับช่างยง หนึ่ง story ไปเอามันขุดมันขึ้นมา ขุดมันขึ้นมาครับนี่ครับคุณปู คุณปูของจริง นี่นะครับคุณปู มีเล่มพร้อมนะครับใบพร้อมนะครับ เดี๋ยวทำสีก่อน นะครับ
ก็ถ้าถ้าสีนี่สวย
นี่นะครับ อยากให้ดูข้างในนะครับ นะครับอยากให้ดูข้างในนะครับ โอ้ ระดับประเทศ นี่ครับ เสียงเต็มนะครับ แล้วเจอกัน โอ้ โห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  ยังไงยง สุดยอดเนาะ นี่นะครับปู
เสียง เยอะแยะ รถมาจอดเลยเฮ้ย
โอ้ ยิ้มกันดู อู้